คุณปานปรีย์เขาเป็นบุคคลที่ผู้แทนเขาแทบไม่รู้จักอยู่แล้ว ผมคุยเลยผมไม่เสียดายคุณปานปรีย์และผมคิดว่าผู้แทนอื่นก็คงจะคิดเหมือนผม ครับผมเชื่อว่า วันนี้ เรายังมีหน้าที่ที่สำคัญอยู่ที่สภาอีกแล้วก็ โอกาสที่จะกลับมาบริหารประเทศก็ยังมีโอกาสเพราะคุณหมอชลน่านเนี่ยโดยเฉพาะคุณหมอชลน่านเนี่ยก็เป็นรัฐมนตรีมาสองรอบแล้ว นะครับรอบแรกก็เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการ รอบนี้ก็เป็นว่าการ
อืม อืม
ส่วนคุณจยาก็มาเป็นผู้แทน เหมือนเดิมก็มาช่วยกันทำงานในสภา ผมคิดว่าคุณหมอเองก็เป็นนักการเมืองอาชีพไปแล้วแหละครับเพราะว่ามาอยู่ในสภานี่ มาอยู่พรรคการเมืองเนี่ย24 25 ปีแล้ว นะครับฉะนั้นก็ต้องทนรับ ในเรื่องราวเหล่านี้ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ
มองว่าอย่างคุณนุ้งอิงในฐานะหัวหน้าพรรคนี่ควรจะออกมาไหมคะหรือว่าอะไรยังไงให้กำลังใจยังไงเพื่อไม่ให้มีลักษณะเหมือนว่าเป็นแบบทุกวันนี้ที่มีความขัดแย้งแล้วก็แตกแยกเนี่ย
ผมคิดว่าในพรรคเพื่อไทยไม่ได้แตกแยกอะไรนะครับ ไม่ได้แตกแยก
แต่การแสดงความเห็นแบบนี้เหมือนมันไม่น่าจะทำงานกันได้ต่อ รวมถึงคุณปานปรีย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือคุณปานปรีย์เขาเป็นบุคคลที่ผู้แทนเขาแทบไม่รู้จักอยู่แล้ว เขาเดินสวนกับผมก็ยังไม่ทักทายผมเลยนี่ผมอยู่ใน พรรคมาตั้งแต่ไทยรักไทยนะครับจนถึงวันนี้
แปลว่าถ้าวันนี้ถ้าคุณปานปรีย์จะไขก๊อกจะลาออกหรืออะไรอย่างงี้ก็ไม่มีผลกระทบกับพรรคเพื่อไทยใช่ไหมคะ
ไม่มี
อืม
ยืนยันเลยว่าไม่มี
อืม
แต่เพียงว่า ผมก็ไม่อยากที่จะไปด้อยค่ากัน แต่ว่าเมื่อท่านลาออกเพราะท่านเองท่านก็ไม่ได้สัมผัสกับทางงานการเมือง ไม่ได้สัมผัสกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าท่านอาจจะเก่งบริหาร ท่านอาจจะเก่งในเรื่องของการต่างประเทศอันนั้นก็เป็นความเก่งกล้าของท่านแต่ว่าทางการเมืองท่านผมดูว่าแล้วท่านไม่ได้ช่วยอะไรมากมายหรอก นะครับ
แล้วไม่มีผลกับการเมืองคือแบบ ไม่ได้ทำให้พรรคกระทบไม่ได้เสียหายในภาพลักษณ์ทางสังคมด้วยใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าไม่น่าจะมีนะความรู้สึกของผม
หลายคนเสียดายคุณปานปรีย์ พรรคเพื่อไทยไม่ได้เสียดายเหรอคะ
ผมไม่รู้พรรคแต่ผมไม่ได้เสียดาย
อืม
ผมคุยเลยผมไม่เสียดายคุณปานปรีย์และผมคิดว่าผู้แทนอื่นก็คงจะคิดเหมือนผม นะครับเพราะว่าการเมืองเนี่ยมันมีองค์ประกอบเยอะมีบริบทเยอะกว่าเรื่องอื่นตะกี้ผมก็ให้สัมภาษณ์ไปว่าการมาเป็นผู้บริหารระดับรัฐมนตรีเนี่ย มันไม่ใช่ว่าไปบริหารที่กระทรวงอย่างเดียวมันต้องมีความสัมพันธ์กับนักการเมืองด้วยเพราะว่าคุณไปนั่งได้วันนั้นก็เพราะว่าพวกผมนะ พวกผมกว่าจะผ่านเข้ามาได้มาเป็นผู้แทนจะให้มาจัดตั้งรัฐบาลได้ฉะนั้นเมื่อคุณไปเป็นรัฐมนตรีแล้วเดี๋ยวไปเป็นเสนาบดีแล้วเนี่ยคุณไม่ได้สัมผัสกับพวกผมพวกผมก็ไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรกับท่าน
แสดงว่าการปรับครม.ครั้งนี้นายกปรับถูกต้องแล้วใช่ไหมคะถูกตัวถูก
ผมก็คิดว่าท่านคิดหลายมิติแล้วแหละครับกว่าที่ท่านจะปรับนะครับผมก็ให้เกียรติท่านอยู่นะครับ ผมคิดว่าท่านคงคิดหลายมิติแล้วนะครับ อาจจะ แล้วแต่มุมมองแต่ว่ามุมมองของผมผมคิดว่าวันนี้ มิติของท่านท่านคงจะคิดดีแล้วแหละครับ นะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชัดเจนค่ะ ไม่เสียดายสักนิดเลยเนาะ
นะ
โอ้
พี่ก็แรงไป
ไม่ได้แรง
ซิตนบ่ซิต
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ